สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผน B นะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ XRP นะครับเหรียญชิบะและเหรียญ imx นะครับ มาดูเหรียญ XRP กันก่อนเลยนะครับเหมือนจะมีข่าวแว่วๆมานะครับเดี๋ยวถ้าใครมีข่าวก็ลองเอามาแชร์ลงกลุ่มหรือเพจนะครับหรือทางช่องทาง YouTube ได้นะครับผมเห็นข่าวแว่วๆเกี่ยวกับเหรียญ XRP แต่ผมได้เข้าไปอ่านนะครับก็เลยมาทำกราฟให้ก่อนเนาะ ก็ทีเนี้ยเหรียญ XRP นะครับในยังมองว่าตอนนี้กำลัง ลงตาม Bitcoin อยู่นิดนึงนะครับแต่ถามว่าลงมาถ้าใคร short ลงมานะครับ ให้ take profit ที่ 0.82 0.802 ไปก่อนนะครับหรือ 0.81 ก็ได้นะครับเนี่ย ปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับผมมองว่าเดี๋ยวจะมีการกลับตัวขึ้นไปแหละนะครับก็ไปดูเป้า short เหมือนเดิมนะครับ 0.86 นั่นเองนะครับถ้าเกิดหลุดนี้ไปได้ก็ 0.9 เลยนะครับ สำหรับ XRP นะครับมันดูแปลกๆนะครับเพราะว่าการเก็บของนะครับ อยู่ๆมันยกฐานขึ้นมาเยอะกว่าเหรียญอื่นนะครับเนี่ยเก็บของนี่จุดหนึ่งนะครับหักล้างตรงนี้เนาะก็น่าจะอยู่แถวนี้นะครับแต่ทีเนี้ยมันมีการหลุดกองนี้มานะครับทำให้มันขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยก็คือมันเหลืออีกจุดเดียวก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ สำหรับ XRP เนาะแต่ถ้ามันเก็บของตรงนี้ได้นะครับเนี่ยอยู่ในก้อนหนึ่งนะครับเนี่ยที่ต่ำกว่าอยู่ในโซน โซนตรงนี้แล้วกันแถว 0.81 จนถึง 0.9 ได้นะโอกาสที่ XRP นะครับจะขึ้นไปยืนเหนือฐานใหม่นะครับแถว 0.9 บวกนะครับ 0.9 บวกละกันนะครับก็มีสูงนะครับสำหรับ XRP นะครับในช่วงนี้ แต่ถ้าเกิด Bitcoin ลากลงมาซะก่อนนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะวิ่งสวนกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่สวนกันนะครับก็ลงมาตาม step นะครับเอารับก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะ 0.68 นะครับ 0.625 0.56 นะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะก็ยังไงก็ short ไว้ก่อนแหละในจุดสูงๆเนี่ยนะครับ short ไว้ก่อนทุกเป้านั่นแหละครับเนาะ สำหรับ XRP มีทั้งเหรียญดาวด้วยนะครับถ้าใครอยากจะเล่นขาลงของ XRP สามารถไปเล่นเหรียญดาว XRP ได้ XRP ดาวเนาะใน Binance นะครับ ถ้าซื้อเสร็จก็อย่าลืม stop loss ด้วยนะครับตั้งขายไว้เลย stop ไว้เลยนะครับกันมันหลุดขึ้นไปบนนะครับนะ ในส่วนของ XRP สั้นๆก็มีประมาณนี้นะครับก็คือในช่วงนี้นะครับ ถือว่าการลงตาม BTC เป็นการเก็บของแล้วกันนะครับ อาจจะมีการวิ่งสวนก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ตัวเดียวนะตัวอื่นผมยังไม่แน่ใจเลยนะครับ ส่วนตัวละเห็นตัวนี้แปลกๆนะครับไม่เหมือนเขานะครับก็ลองติดตามดูกันก่อนนะครับ ส่วน 0.82 อ่ะ802 เนี่ยเป็นเป้าปิดเฉยๆนะครับ ไปดูชิบะกันนะครับ ชิบะก็ตามเป้านะครับที่ผมได้ให้ไว้วันก่อนเนาะ หลังจากขึ้นไปแค่นิดเดียวนะครับไปไม่ถึงเป้า 0.32 นะครับไปแค่ 0.31 นะครับเนาะ ไปแค่ 0.31 แล้วลงมาเลยนะครับ ก็มองว่าถ้าตราบใดที่ บิตคอยน์ยังไม่หลุด 43,000 นะครับเท่ากับว่าตอนนี้ยังกลับไปที่ 45,000 เหมือนเดิมส่วนชิบะก็ลุ้นเป้า 2 เป้านี่เหมือนเดิมครับเป้า short นั่นแหละนะครับเป้า short นั่นแหละ ส่วนเป้าปิด เขาเรียกว่าไงปิด take profit เนาะ ถือว่าผมอาจจะวางไว้ต่ำเกินนะครับวางไว้อีกเป้าหนึ่งแล้วกันเนาะ ประมาณ 0.28 แล้วกันนะครับปิด TP ไว้นะครับเพื่อเอากำไรแล้วเดี๋ยวมา short ต่อแถวนี้ก็ว่ากันนะครับการ short ก็ควรมี stop loss ทุกครั้งนะครับสำหรับชิบะนะครับ ก็ยังมองว่าทุกเหรียญก็ตามๆกันอยู่นะครับยังไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าหลังจากกระเทมานะครับฐานที่มันอยู่ข้างบนก็เหมือนกันหมดนะครับ การจะเก็บของนะครับเป็นการ ทำฐานเพื่อขึ้นข้างไปข้างบนนั่นเองนะครับ ก็รอให้ลงมาก่อนแล้วกันนะครับค่อยว่ากันเนาะขาขึ้นเนาะก็ไปดูชิบะแล้วต่อด้วย imx แล้วกันนะครับเหรียญชิบะก็จะมีแค่เป้า short นั่นเองนะครับ เป้า short 2เป้าเนาะ imx นะครับนี่ เป็นเหรียญมาใหม่นะครับเป็นเหรียญมาใหม่ผมก็ข้อมูลไม่แน่นไม่ได้ดูพื้นฐานเหรียญเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าดูจากกราฟนะครับเนี่ย ดูจากกราฟถือว่ามันเหมือนเป็นต้นน้ำนะครับเป็นต้นน้ำ ถ้าเกิดว่าถ้าตรงเนี้ยเป็นช่องหนึ่งใหญ่นะครับเนี่ยก็ลงมาเก็บรายละเอียดข้างล่างพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเกิดลงตามบิตคอยน์นะครับ ก็ยังมองเป้าต่ำสุดไว้ที่ 1.9 2.16 2.3 นะครับ แล้วก็ 2.33 นะครับเนี่ย ถือว่าเป็นเป้ารับที่ถือยาวเท่านั้นนะครับเนี่ย ถือยาวไปเลยนะครับเพราะว่าเป้าข้างบนก็ถือว่าเป็น7ดอลลาร์เห็นๆนะครับ ก็รอให้มันผ่านอุปสรรคพวกนี้ได้นะครับ ก็ผมยังมองว่า จุดโซนเนี้ยนะครับถ้าลงมาเก็บของกับชาวบ้านเขานะ imx ก็ดูแล้ว โอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนนี่ถือว่ามีโอกาสสูงนะครับสำหรับ imx นะครับเป็นเหรียญ ถ้าใครไปเล่นข้างบนก็เจ็บตัวเนาะแต่ถ้ามาเล่นตรงนี้เองทันนะครับนะ สำหรับใครที่หาเหรียญที่มองไว้ว่ามันจะมีโอกาส วิ่งในปี 2012 นะ imx ก็ถือว่าเป็นตัวเต็งนะครับเป็นตัวเต็งเล็กๆนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ดูแล้ว สบายตานิดนึงนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ยลงก็ลงขึ้นก็ขึ้นนะครับเนาะ ก็ลองดูสำหรับ3เหรียญ XRP Shiba imx นะครับถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ยังไงวันนี้ก็จบกัน3เหรียญนี้ก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ